สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องราวของสาวชาวต่างชาตินะคะ ที่ได้มาทานอาหารอีสานครั้งแรกกับเพื่อนๆที่กรุงเทพ ซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นครั้งแรกของเธอเลยนะคะ ที่จะมาลองทานที่นี่ เธอได้บอกว่าอาหารอีสานมีความเข้มข้นเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ ว่าเธอจะชอบหรือไม่ และร้านที่เธอได้มาทานนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารริมทางเล็กๆเองนะคะ ร้านนี้จะขายอาหารประเภทคอหมูย่าง ส้มตำลาบน้ำตกนะคะ เขาได้บอกว่าอาหารอีสานจะใส่ปลาร้าด้วย และเขาก็ได้บอกว่าปลาร้าจะต้องหมักไว้เป็นระยะเวลาหลายเดือนหรือเป็นปีนะคะ และตอนนี้เอมิลี่ก็กำลังเลือกผักอยู่นะคะ เพราะว่าที่ร้านนี้จะให้ลูกค้าตักผักเองค่ะ และที่ร้านนี้ยังมีอาหารเช่นปลาทอดของทอดหมูยอทอดอีกมากมายค่ะ และเธอได้ไปสัมภาษณ์แม่ค้าร้านนี้เป็นคนอีสานนะคะ และมาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และเขาก็ยังได้ไปช่วยแม่ค้าตำส้มตำด้วยนะคะ ทั้ง 3 คนได้สั่งอาหารมาหลายอย่างมาก และคอหมูย่างก็น่าทานมากๆเลยนะคะ และในที่สุดอาหารของพวกเขาก็เสร็จเรียบร้อยและมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ซึ่งอาหารของพวกเขาและเธอก็เต็มโต๊ะมากเลยค่ะ ก็จะหลากหลายเมนูนะคะ เช่นคอหมูย่าง ส้มตำแล้วก็น้ำตกนะคะ และยังมีตำแตงด้วยนะคะ ซึ่งในตำแตงก็จะใส่ปูด้วยนะคะ ส่วนส้มตำที่เขาสั่งก็จะเป็นตำไทยนะคะ และคำแรกที่เขาชิมก็คือคอหมูย่างนะคะ เขาเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วและกินลงไป เขาก็ได้บอกว่ามันมีความอร่อยมาก และต่อมาเพื่อนๆของเธอก็มาชิมคอหมูย่างกันนะคะ เธอได้บอกว่าน้ำจิ้มแจ่วจะมีทั้งความเปรี้ยวและเผ็ดเล็กน้อย เธอก็ได้บอกว่ามันน่าทึ่งและมีความอร่อยมาก จนเธอกับเพื่อนๆก็พูดเป็นภาษาไทยออกมานะคะว่าอร่อยมาก และจานต่อไปที่เธอจะชิมนะคะ ก็เป็นตำแตงใส่ปลาร้านั่นเองนะคะ เธอบอกว่ามันน่ากลัวมาก เธอกลัวปลาร้า และเธอยังหยิบปูขึ้นมาดูด้วย แล้วเธอก็ได้นำข้าวเหนียวมาจิ้มกับน้ำตำแตงนะคะ และเมื่อเธอได้กินเข้าไป เธอบอกว่ามันก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คิดเลยนะคะ มันก็อร่อยดี และกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย เธอได้บอกว่าแค่กลิ่นอาจจะมีกลิ่นแรง แต่เมื่อกินไปแล้วรสชาติก็โอเคกว่ากลิ่นนะคะ พอกินไปเรื่อยๆ เธอก็บอกว่ารสชาติโอเคทีเดียวไม่ได้แย่อย่างที่คิดเลย และจานต่อไปนะคะ ก็เป็นน้ำตกหมู เมื่อเธอลองกินดูเธอก็ได้บอกว่ามันมีรสชาติที่ดีมาก อาหารไทยนี่อร่อยจริงๆ เธอก็พูดเป็นภาษาไทยออกมาว่าอร่อยมากนะคะ และจานต่อไปก็เป็นส้มตำไทยนะคะ เขาบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าก็จะสั่งเป็นส้มตำไทยมาแทนนะคะ และพอเธอกินไปสักพักหนึ่ง เธอต้องขอน้ำแข็งจากเพื่อนมานะคะ เพราะว่าคงจะมีรสเผ็ดมาก เธอได้บอกว่าในจานส้มตำนี้มีพริกเยอะมากๆเลยค่ะ และเธอยังบอกว่าเหมือนปากเธอติดไฟเลยแล้วก็หัวเราะ เธอบอกว่าตอนนี้เธอรู้สึกเผ็ดไปหมดแล้ว เธอได้บอกว่ามันแทบจะฆ่าเธอได้เลยนะคะ และเมื่อพวกเขากับเธอกินเสร็จแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ ซึ่งอาหารแบบนี้คนต่างชาติจะรู้สึกว่าเผ็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกว่าให้ลองชิมอาหารทั้ง 4 ภาคของประเทศไทย ยังมีอาหารมากมายที่คุณยังไม่รู้จักและอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าคนไทยบางคนก็ยังกินปลาร้าไม่เป็นกันเลยนะคะ ดีใจนะคะที่ได้มาลองสิ่งใหม่ๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ามีความสุขมากที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ ดูทุกคนมีความสุขมากที่ได้กินอาหารอีสานนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอาหารน่ากินมากๆค่ะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าทั้ง 3 คนดูสนุกกันมาก ครั้งต่อไปแดนนี่จะต้องมาด้วยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าฉันเป็นคนไทยแต่ทำงานอยู่ที่มาเลเซีย เวลาที่ไม่ได้กินอาหารไทยมานานรู้สึกเหมือนอยู่ในทะเลทรายแต่ไม่มีน้ำ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าเป็นการทดลองกินอาหารไทยที่น่ามีความสุขมาก และการดื่มนมด้วยก็จะช่วยให้หายเผ็ดเร็วขึ้นนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าคุณได้เข้าสู่วัฒนธรรมไทยที่กินเผ็ดจนหยุดไม่ได้ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่าอาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก โดยเฉพาะอาหารอีสานนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าแกรี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าน้ำตกคอหมูย่างก็คือสุดยอดเลยนะคะ แถมมีตำส้มตำเองด้วย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่ากลิ่นปลาร้าไม่ได้แย่ขนาดนั้น ต้องฝึกกินจนคุ้นเคยจะต้องใช้ระยะเวลา ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าน้ำลายไหลเลย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่าจะต้องกินเป็นกับแกล้มกับเบียร์นะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็บอกว่าน่าอร่อยจังเลยทานให้อร่อยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่าดูจากสีอาหารแล้ว ก็ถูกต้องทุกประการและรสชาติน่าจะถูกต้องด้วย พวกคุณเก่งมากที่สามารถหาอาหารท้องถิ่นแบบนี้ได้ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่าเก่งมากที่กินอาหารแบบนี้ได้ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าไทยแลนด์ยินดีต้อนรับครับ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอาหารไทยมีความอร่อยมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าตำแตงกวาก็รสชาติเหมือนส้มตำนะคะ และถ้าไม่เผ็ดก็จะไม่อร่อยนะคะ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ บอกว่าอาหารมีความน่าทึ่งมากและส้มตำก็เป็นอาหารไทยมื้อแรกสำหรับฉัน และมันมีความเผ็ดมากๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าภูมิใจที่คุณชอบอาหารไทย อาหารไทยทั้ง 4 ภาคมีความอร่อยมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอย่าลืมไปกินแกงไตปลาบ้าง ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็บอกว่าถ้าไม่กินเผ็ดจะต้องบอกแม่ค้าว่าให้เผ็ดน้อยๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ยังได้บอกว่าถ้าคุณทานบ่อยๆ สักพักคุณก็จะชินไปเอง ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็บอกว่าให้ช่วยไปกินแกงเปรอะด้วย ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าอย่ากลัวที่จะกินปลาร้าเพราะเขาต้มให้สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ